สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis 1.8 e Sport นะคะ สีดำสวยๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Toyota Altis 1.8 e Sport นะคะ สีดำสวยๆนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นปี 2017 นะคะคันนี้เป็นปี 2017 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 135,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ เป็นตัว 1.8 e Sport นะคะ ราคา 489,000 สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 6กไก่ลอลิงนะคะ 6707 กรุงเทพมหานคร กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ คันนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะลูกค้า ได้เป็นสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ หล่อๆเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 ยางปี 22 นะคะ แม็กสวยๆเลยค่ะ ได้เป็นแม็ก two-tone นะคะ สวยๆเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สวยๆเลย กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นระบบ Engine Start ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 135,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอมาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ USB คันนี้จะได้เป็น Air Auto แล้วนะคะ ได้เป็น Air Auto เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำทรงสปอร์ตนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ หัวน็อตตามจุดต่างๆนะคะ ไม่มีขยับเลยนะ เม็ดอาร์ตนะคะ ที่ประตูกลมๆสวยๆเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานภายในนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเงาๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีรอยแตกรอยยับเลยค่ะ ภายในนะคะ ใหม่ๆเลยไม่มีช้ำเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้ สวยๆเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ตัว 1.8e อยู่นะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ รุ่นนี้ ไฟท้าย LED นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิม มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 2 จุด มีสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ภายในนะคะกว้างๆเลย ภายในกว้างๆเลยนะยางอะไหล่นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ สวยๆเลย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิม โครงสร้างเดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะคันนี้เดิมๆเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ สีดำนะคะ สวยๆเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนทั้งคันเลย มีสำเนารถมาให้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะคันนี้รถมือเดียว หัวน็อตนะคะ ตามจุดต่างๆ ไม่มีขยับ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน เป็นรถปี 2017 นะคะ เป็นตัว 1.8 e Sport นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์ สีดำนะคะ สวยๆเลย ราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ